วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาภายใต้อำนวยการของพลตำรวจโทฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่พลตำรวจตรีศักดิ์ชัยศาสตร์มะเริงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมพันตำรวจเอกสมชาย นินเพชรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมพันตำรวจเอกสำเนา กรุยกระโทกรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมพันตำรวจเอกธนารัตน์มีทองหลางผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมพันตำรวจโทปริญญา อุ่นตารองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมพันตำรวจโทหญิง ทัศธนาวดีหิมพรหมรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมมอบหมายให้ร้อยตำรวจตรีชูชาติ จิตไทยสงฆ์รองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการข่าวที่สองศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมบูรณาการการปฏิบัติร่วมกับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตพื้นที่นครพนมเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสามกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการสืบสวนหนึ่งกองบัญชาการตำรวจสันติบาลได้ร่วมจับกุมตัวนายเกียรติศักดิ์ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบสาม ปีพร้อมด้วยของกลางบุหรี่ซิการ์เรตทั้งหมดจำนวน แปดพันเก้าร้อยสิบ ซองโดยกล่าวหาว่ามีไว้เพื่อขายซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษีสถานที่จับกุมบริเวณบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสาขาศรีสงครามเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ แปด ถนนปรีชานุสรณ์อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีสงครามเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นของ หน่วยของสำนักงานสรรพสามิตเรา แล้วก็ของตำรวจของทหารนะครับตำรวจสันติบาล ทุกอย่างนะครับเราบูรณาการกันหมดนะครับ
เบื้องต้นผู้ที่กระทำความผิดนี้รับรับไหมครับว่า อ่า ได้กระทำความผิดจริงเป็นอ่า เป็นผู้ เขาเรียกว่าเป็น เป็นผู้รับจ้างหรือ หรือหรือหรือเป็นของตัวเองอะครับ
ครับตรงนี้เราก็ในการสืบสวนของเราเราก็เราก็ดูอยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้ ดำเนินการเองนะครับในส่วนที่เราพบก็คือเรา
ครับ
ดูแล้วว่าเป็น สิ่งผิดกฎหมายของเรานะครับผิดกฎหมายคือไม่ได้ เสียภาษีมาก่อนก็คือบุหรี่นั่นเอง เขาก็ยอมรับสารภาพก็คือว่าเราเขาอะ ได้ครอบครองตัวนี้เองแล้วก็รถคันนี้เขาก็เป็นพนักงานขับรถเอง
ครับ อ่าของกลางนอกจากที่เป็นบุหรี่ยี่ห้อต่างๆแล้วมีอะไรบ้างครับ
ก็มีวันนี้เฉพาะมีเฉพาะบุหรี่ครับ
ครับ มีเฉพาะบุหรี่นะครับ การดำเนินการต่อไป อ่ากับผู้กระทำความผิดจะดำเนินการยังไงครับ
ครับในส่วนของปวิอาญานะครับหรือไม่ก็การกระทำ เปรียบเทียบของเรานะครับเปรียบเทียบมันก็ สามารถเปรียบเทียบปรับได้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของเจ้าพนักงานสรรพสามิตในอำนาจหน้าที่ของกรมสรรพสามิตนะครับ
ครับ
ในทางที่จะให้คดีเสร็จสิ้นก็สามารถเปรียบเทียบปรับได้ ถ้าไม่สามารถทำการเปรียบเทียบปรับได้เราก็ส่งพนักงานสอบสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ครับ อ่าสุดท้ายครับมีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมครับ
ครับผมถ้า เบาะแสครับคือเบาะแสนะครับอของการกระทำผิดตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งได้นะครับ ของกรมสรรพสามิตของเราก็คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็เราก็จะส่งต่อให้กับหน่วยงานที่บูรณาการกันอยู่แล้วครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วอ่าถามอ่าผู้ต้องหาหน่อยครับว่า อ่า ทำทำทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วครับ แล้วสินค้าจะไปส่งที่ไหน
ทำทำงานนี้มานานเท่าไหร่ละ
ยังไงครับ
ไม่นานครับผม
ครับ
ประมาณ
ประมาณเดือนแล้วครับผม
ประมาณเดือนหนึ่ง ครับแล้ว อ่าของหรือว่าสินค้าที่เรา อ่าถูกสรรพสามิตแล้วก็เจ้าหน้าที่จับกุมเนี่ย เราจะไปส่งที่ไหนยังไงครับ เบื้องต้น
ก็มาส่งอยู่ที่ไปรษณีย์ไอ้ศรีสงครามครับ
ครับ อืม แล้วอ่าพื้นที่ศรีสงครามเราเราเรามาบ่อยไหมครับเรามารับของมาส่งของ
ไม่ครับผม
ครับ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ได้แค่นี้ครับโอเคครับ